ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญ
ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความยินดี และก็ชื่นชมนะครับ กับทั้งหกท่าน เนื่องในวาระ การทำงานราชการครบวาระเกษียณอายุราชการ หกสิบ ปีในปีนี้ ไว้เป็นการเบื้องต้นนะครับ ต้องขอแสดงความ ยินดี ไว้อีกครั้งหนึ่ง การที่คนเราจะรับราชการจนถึง อายุเกษียณอายุการเกษียณ หกสิบ ปีได้นั้น ก็เป็นถือว่าเป็น คนที่พิเศษไม่ธรรมดา นะครับ เพราะว่าในระหว่างทางก่อนจะถึง หกสิบ ปีนั้น ทราบว่ามี อุบัติเหตุระหว่างทางการรับราชการไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ การ โดนคดงคดีต่างๆนะครับ เรื่องวินัย หรือแม้แต่ปัญหาเรื่องการทำงานต่างๆเรื่องลาออกอะไรต่างๆก็มี แต่ว่าทั้งหกท่าน ก็ถือว่าได้ ทำงานด้วยความ มุ่งมั่น มุมานะอดทน ขยันขันแข็งจน ฝ่าฟันอุปสรรคจนถึงวาระเกษียณราชการได้ ก็ต้องชื่นชมไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ <coughs> ก็ อย่างไรก็ตามนะครับ ในการทำงานที่ผ่านมา ทั้งหกท่านไม่ว่าจะเป็นท่าน รองสายรุ่งนะครับ ซึ่งอยู่ในสายบริหารการศึกษา ตั้งแต่ระดับมาตั้งแต่ระดับ เล็กๆนะเปลี่ยนตำแหน่งมาเรื่อยๆ จนมาถึงผู้บริหารการศึกษาซึ่งถือว่า เป็นผู้บริหารระดับสูงในในเขตพื้นที่นะครับ ซึ่งก็มีประสบการณ์ต่างๆมากมายก่ายกอง ซึ่งและได้ทำคุณประโยชน์ จำนวนมากในหลายๆด้านให้กับเขตพื้นที่ ท่าน คณะศึกษานิเทศตั้งแต่ท่านผอ.จันเพ็ญท่านสน.ณัชลีพรท่านสน.ธงชัย ทั้งสามท่านนี้ก็เช่นเดียวกัน เป็นบุคคลบุคลากรแนวหน้าในเรื่องของการ บริหารด้านวิชาการนะครับ ทำที่จะทำให้นักเรียนผู้เรียนมีคุณภาพก็อยู่ที่ทั้งสามท่านนี้ ก็ถือว่าท่านได้ ช่วยเหลือ ในเรื่องของการ ยกระดับคุณภาพการศึกษาต่างๆในของเขตเรา ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นได้ในเป็นประจำนะครับทั้งสามท่าน ท่าน วัฒนาพรซึ่งในเรื่องของการบริหารงานบุคคลนี่ก็มีส่วนช่วยในการที่ดำเนินการการบริหารจัดการเรื่องของ คนนะครับให้สามารถ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็ท่านก็ได้ทำงานขับบอร์ดในวงการนี้มาตั้งนานเหมือนกัน อีกท่านหนึ่งคือท่าน พิชัย ก็ท่านนี้นี่ ถ้าไม่มีท่านนี้เราจะไปไหนมาไหนก็จะลำบากนะครับ ในการเดินทางไปเดินทางมา ท่านก็ พาพวกเราไปไหนมาไหนได้แคล้วคลาดปลอดภัย รวมทั้งตัวท่านเองด้วยนะครับ นั่นแสดงว่าทั้งหกท่านนั้น ทั้งหกท่านนั้นได้มีคุณูปการต่างๆมากมายก่ายกองนะครับในการทำงาน ซึ่งเป็นที่ ยกย่องชมเชย สมควรที่พวกเราที่อยู่ในราชการนะครับยังอยู่ในราชการนี้จะได้นำตัวอย่างแบบอย่างที่ดี ของทั้งหกท่านไปประพฤติปฏิบัติใช้ ในระหว่างที่เรารับราชการอยู่ในส่วนที่ดีต่อไปนะครับ ก็ต้องขอบคุณทั้งหกท่านในคุณูปการที่กล่าวมาที่ได้มีต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยหนึ่งรวมทั้งมี บุญคุณต่อการบริหารจัดการศึกษาในเรื่องของ กระทรวงศึกษาธิการเรานะครับด้วยไว้ณโอกาสนี้ อย่างไรก็ตามเมื่อเกษียณราชการแล้วงานราชการต่างๆแล้วก็คงต้องวางมือไว้ แล้วก็ทุกท่านก็คงต้องกลับ ไปใช้ชีวิตใน ส่วนหลังจากเกษียณราชการนั้น ตามสภาพอัตภาพของตนเองนะครับ ก็อยากจะ ฝาก ในเรื่องของ สุขภาพอนามัยหรือแม้แต่ สิ่งที่ไม่ต้องกังวลนะ ในสิ่งที่ อยากจะฝากสองอ ตัวแรกก็คือเรื่องของการออกกำลังกาย กับเรื่องอาหารเอาเรื่องอาหารก่อนนะครับเรื่องอาหารกับเรื่องของการออกกำลังกาย อาหารนั้นเขามีคำกล่าวที่เป็นของจองสัมผัสกันอยู่นะว่า ทานข้าวก็ทานปลาเป็นหลักทานผักเป็นยาทานกล้วยน้ำว้าเป็นของว่างอันนี้ก็เป็นเรื่องของอาหาร ก็เป็น อายุมากแล้วก็ถ้าทานในสิ่งที่ มันเหนียวต่างๆก็อาจจะลำบากนะครับทานปลาเป็นหลักทานผักเป็นยาผักก็เป็นผักพื้นเมืองพื้นบ้านของเราก็เป็นยาสมุนไพรต่างๆก็ ทานมากๆก็จะทำให้ร่างกายเราซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายเรา ทานกล้วยน้ำว้าเป็นของว่างก็เป็นสิ่งที่หาง่ายในท้องถิ่นนะครับ แล้วก็มีประโยชน์มีวิตามินมากมายก่ายกองอ่ะอันนี้เรื่องของการเรื่องอาหารอตัวที่หนึ่ง อตัวที่สองก็คือเรื่องของการออกกำลังกายออกกำลังกายก็มีทั้งออกกำลังกายและออกกำลังใจ ออกกำลังกายก็ เมื่อกี้ต่อจากคำว่า ทานกล้วยน้ำว้าเป็นของว่างก็เดินทางวันละ ห้าพันเก้า นะครับก็คือ ต้องออกกำลังกายบ้างนะ ใครที่ สามารถเดินอย่างเร็วได้ก็เดินหรือเดินปกติหรือวิ่ง หรือปั่นจักรยานหรืออย่างอื่นๆที่เราสามารถออกกำลังกายได้ นะครับในสัปดาห์หนึ่งนะ สักสี่ห้าวัน แล้วออกกำลังใจนะครับก็คือ หลังจากที่เดินทางวันละห้าพันเก้าแล้วก็คุยกับหนุ่มสาวทุกวัน คำว่าคุยหนุ่มสาวทุกวันก็คือ ให้เราได้พบปะพูดคุยกับผู้คนอย่าให้เราเหงา ยิ่งถ้าใครมีเลี้ยงหลานมีต่างๆก็น่าอันนี้น่าจะไม่เหงานะ หรือบางท่านบาง บางครอบครัวก็อาจจะ ออกเดินทางท่องเที่ยวในบั้นปลาย ของชีวิตก็อันนี้ก็เป็นการ ออกกำลังใจเหมือนกันนะครับได้พบปะผู้คนต่างๆก็เราจะทำให้เราไม่เหงานะครับ อันนั้นคือสิ่งที่ ที่อยากฝากเรื่องของสองอ อ่าอีกสองงอไม่อยากให้กังวลก็คือเรื่องของเงิน เงินนี้ไม่อยากให้กังวลไม่ใช่ว่า อ่า ไม่ใช่ว่าเงินไม่สำคัญนะครับแต่เงินสำคัญแต่ในชีวิตบั้นปลายเราถึงขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าเรื่องระบบการเงินต่างๆในแต่ละครอบครัวก็น่าจะ มี พอพอประมาณพอได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปเครียดอย่าไปเครียดเรื่องการหาเงินหาทองต้องไปสมัครบริษัทประกันต้องไปหาเงินไปติดต่อเขาตรงนี้เข้า ทำงานตรงนั้นตรงนี้ก็ไม่ต้องให้เราซีเรียสนะครับให้เราพักผ่อนใช้สองอเป็นหลักนั้นไว้นะ อีกงอที่สองคือเรื่องงานราชการ ท่านท่านเกษียณไปแล้วก็ไม่ต้องมาเป็นห่วงมีไม่ต้องมาพะวงนะครับ ถ้าเรามีสิ่งใดหนักใจเราอาจจะไปรบกวนบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้า ท่านมาพะวักพะวนเรื่องของราชการอยู่ก็อาจจะทำให้ ท่านมีความ ทุกข์ความอะไรไปด้วยนะครับ ก็สองอย่างที่ไม่อยากให้เครียดมากนะ ก็ท้ายสุดนี้ก็ก็ขออวยพรนะครับให้ ทั้งหกท่านและครอบครัว จงมีความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา นะครับอายุยืนยาวนะครับเป็น ร่มโพล่มไทรของลูกหลานของ พี่น้องสืบไปตราบนานเท่านานครับผมขอบคุณครับ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ด มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
ชั่วชีวิตหนึ่ง ซาบซึ้งไม่รู้วันวาย ตราบชั่วดินฟ้ามาลายไม่เสื่อมคลายใจรักผูกพัน รักสถาบัน ส ถานที่เคยสร้างสรรค์เคยอยู่ร่วมกันสายจิตสัมพันธ์จนวันจากไป ความหลังครั้งก่อนสะท้อนสะท้านดวงใจ คร่ำครวญเฝ้าหวนอาลัยจะมีใครคอยคิดห่วงกัน เคยเอื้ออาทรจากจรด้วยความโศกสันฝากใจสัมพันธ์คอยห่วงใยกันมั่นในไมตรี เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่าวันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจไม่ลืมนิรันดร์ เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่าวันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึง อยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจ ไม่ลืมนิรันดร์
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปลเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกลางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันนั้นยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอ ไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอ ไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะ